สวัสดีค่ะ ท่านที่กำลังรับฟังรายการตามตะวันช่วงมหิดลนัมเบอร์วัน สำหรับวันนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ขวัญจิต ศศิวงศาโรจน์อาจารย์ประจำหลักสูตรวัฒนธรรมศึกษา ของสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล รับหน้าที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับสาระประโยชน์จากงานวิจัยมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังก็เกี่ยวกับเหตุการณ์ในช่วงนี้ที่เรากำลังประสบกันอยู่เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องภัยธรรมชาติ ซึ่งประเทศไทยเราก็ประสบกับภัยน้ำท่วมอยู่นะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่ก็ยังเผชิญกับน้ำท่วมขังอยู่เลยนะคะ ก็เผชิญเหตุยากลำบากนี้กันมาเป็นแรมเดือนเลยค่ะ ไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเราเท่านั้นนะคะ ถ้าเรารับชมข่าวสาร เราก็จะเห็นว่าภัยธรรมชาติในช่วงนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลายๆแห่งในโลกนะคะ ทั้งน้ำท่วมแผ่นดินไหว ดินโคลนถล่มพายุหมุน สารพัดรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ และในอนาคตเนี่ยเราคงจะเจอภัยธรรมชาติมากขึ้น จากภาวะโลกร้อนที่ทำให้อุณหภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไป และแน่นอนค่ะว่าเมื่อเกิดเหตุอันไม่ปกติขึ้นเนี้ยสิ่งที่มักจะตามมาเนี่ยก็คือข่าวลือข่าวลวง ซึ่งแพร่สะพัดกันอย่างมากนะคะ ในช่วงที่ผู้คนอยู่ในภาวะตึงเครียดตื่นตระหนกตกใจจากการเผชิญความที่ไม่แน่นอนของภัยธรรมชาติ รวมทั้งก็มีความกังวลนะคะ ในเรื่องของอันตรายความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ จากภัยธรรมชาติ ซึ่งในช่วงที่บ้านเราประสบภัยน้ำท่วมนั้นหลายท่านคงจะมีประสบการณ์ได้รับข่าวลือข่าวปลอมกันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งก็มาในทุกรูปแบบโดยเฉพาะทางสื่อสังคมออนไลน์นี่แหละค่ะ ที่แพร่กระจายได้อย่างง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย ซึ่งจากข้อมูลของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนะคะ ก็รวบรวมมาให้เราเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหน้าฝนนะคะ หน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่เดือนนะคะ ที่เรามีพายุเข้าหลายๆลูกนะคะ ก็มีการแชร์ fake news เนี่ยเกี่ยวกับ พายุฝนน้ำท่วมเนี่ยมี fake news มากกว่า 40-50 ข่าวเลยทีเดียวนะคะ เช่นว่ามีข้อมูลนะคะโพสต์ในสื่อออนไลน์ต่างๆว่าจะเกิดพายุ 9 ลูกพร้อมกันในช่วงปลายเดือนสิงหาคม แล้วพายุเนี่ยก็จะล้อมประเทศไทยจนทำให้น้ำท่วมกรุงเทพ ซึ่งทำให้กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยต้องออกมาชี้แจงเลยนะคะว่าเนี่ยเป็นข่าวปลอมนะคะ หรือข่าวที่ว่ากรมทางหลวงเตรียมพื้นที่จอดรถชั่วคราวบนทางด่วนโทเว เนื่องจากรังสิตเนี่ยน้ำท่วมหนักหรือข่าวที่ว่าจีนระบายน้ำท่วมลงแม่น้ำแม่โขงอาจจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะเห็นไหมคะว่าแม้ช่วงเวลาสั้นๆที่ประเทศไทยเรามีพายุแล้วก็ฝนตกต่อเนื่องเนี่ย สังคมไทยบ้านเราอ่ะก็มีข่าวปลอมที่ทำให้หวาดวิตกกังวลกันได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะซึ่งผู้ที่แชร์ข่าวปลอมเนี่ยจากรายงานก็พบว่ามีการแชร์กันเยอะนะคะในกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าท่านไม่ได้เป็น digital native นะคะแล้วก็ข่าวปลอมเหล่านี้ก็สามารถที่จะสร้างผลกระทบต่อสุขภาพจิตหรือว่าชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งการรับมือต่อภัยธรรมชาติที่ถูกต้องเหมาะสมของผู้สูงอายุได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยประเด็นในการพูดคุยวันนี้เนี่ยจึงจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะถึงการรับมือข้อมูลข่าวสารยังไงนะคะให้ปลอดภัยในช่วงที่เกิดภัยพิบัติหรือภัยธรรมชาติโดยจะแชร์ประสบการณ์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะให้ได้รับฟังกันซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากการค้นคว้านะคะแล้วก็พูดคุยสอบถามจากนักวิชาการชาวญี่ปุ่นค่ะซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทุกท่านก็คงทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าเป็นประเทศหนึ่งเลยที่พบเจอกับภัยธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหว คลื่นยักษ์สึนามิแบบหนักหนาสาหัสสากรรจ์อยู่บ่อยๆเลยซึ่งเป็นที่น่าสนใจนะคะว่าเอ๊ะแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเขารับมือกับข่าวสารที่เกิดขึ้นในช่วงภัยพิบัติกันยังไงนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่อาศัยอยู่เพียงลำพังอยู่คนเดียวจากสถิติของประเทศญี่ปุ่นในปีค.ศ. 2017 นะคะมีผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวมากถึง26%เลยค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าประมาณ1ใน4นะคะของผู้สูงอายุทั้งหมดแล้วก็ในจำนวนนี้ส่วนหนึ่งก็ยังไม่ได้ติดต่อคนอื่นด้วยมีการอยู่แบบแยกตัวจากทางสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากในช่วงที่มีภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าอาจจะตกเป็นเหยื่อของข่าวลือหรือข่าวปลอมได้ง่ายนะคะซึ่งภัยธรรมชาติในญี่ปุ่นเนี่ยเกิดบ่อยครั้งมากด้วยสภาพภูมิประเทศที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ด้วยนะคะซึ่งภัยธรรมชาติของญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งเนี่ยถ้าเป็นแผ่นดินไหวขนาด 2-3 ริกเตอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะถ้าเป็นบ้านเราอย่างประเทศไทยเนี่ยเราก็ตื่นเต้นตกใจกันละแต่ว่าญี่ปุ่นก็เจอบ่อยนะคะอย่างเงี้ยก็ถือว่าธรรมดา แต่ว่าข่าวปลอมเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีภัยพิบัติรุนแรงนะคะหรือที่เราเรียกว่า Mega Disaster นะคะ ซึ่ง อย่างเช่นแผ่นดินไหวที่ขนาดใหญ่เกินกว่า 7 ริกเตอร์นะคะหรือเกิดขึ้นยักษ์สึนามินะคะซึ่งก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ข่าวลือและข่าวปลอมเนี่ยแพร่สะพัดค่อนข้างมากนะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเนี่ยในประเทศอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยช่วงที่มีข่าวลือข่าวปลอมเยอะมากๆเนี่ยถ้าเราจะจำกันได้เนี่ยก็โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดภัยพิบัตินิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชินะคะซึ่งเป็นผลมาจากการเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็มีคลื่นยักษ์สึนามิตามมาถ้าเรายังจำกันได้เนี่ยก็ย้อนไปเมื่อปีค.ศ. 2011 นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดสารกัมมันตรังสีรั่วไหลนะคะซึ่งช่วงนี้เนี่ยแหละของญี่ปุ่นเนี่ยข่าวลือข่าวปลอมเนี่ยถูกแพร่กระจายอย่างเยอะมากเลยผ่าน Twitter ผ่าน YouTube แล้วก็รวมทั้งสื่ออื่นด้วย ซึ่งเป็นธรรมดานะคะข้อมูลเท็จเนี่ยแพร่กระจายได้ง่ายในช่วงที่เกิดภัยพิบัติเพราะว่าผู้คนเนี่ยเกิดความไม่มั่นคงนะคะเกิดความวิตกกังวล ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยการแพร่กระจายของข่าวปลอมเนี่ยหรือข่าวลือเนี่ยไม่ได้มีเจตนาร้ายอยู่เบื้องหลังก็ตามเนี่ยแต่มันก็ส่งผลกระทบได้นะคะแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยข่าวที่ออกมาค่อนข้างมากเนี่ยก็คืออาหารหรือว่าพืชผักในแถบฟุกุชิมะเนี่ยก็จะปนเปื้อนกัมมันตรังสีนะคะซึ่งทำให้ทางหน่วย ราชการต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ยต้องออกมาแก้ไขข่าว ลือข่าวปลอมเหล่านั้นนะคะเพราะว่ามีผลกระทบ กับผู้คนชาวบ้านที่อยู่ในแถบนั้นด้วย หรือนอกจากนี้เนี่ยก็ อย่างเช่นหลังจากเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่นะคะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในแถบคันไซนะคะ ราวปี 2018 เนี่ย ก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็จะมีการโพสต์ภาพของความเสียหายนะคะแล้วก็มีข่าวปลอมตามมาจำนวนมากเลยอย่างเช่นว่ามีรอยร้าวจากการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นที่ The City Kyocera Dome ในโอซาก้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะว่าเกิดร้าวขึ้นมาทำให้คนเกิดหวาดกลัวนะคะหรือว่าโพสต์ว่ามีรถไฟตกรางหลังจากที่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วข่าวลือข่าวปลอมเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ทั่วไปนะคะแต่วิธีการรับมือล่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่จำเป็นนะคะว่าจะทำยังไง จากประสบการณ์ของญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่เราทราบนะคะว่านอกจากประเทศญี่ปุ่นจะต่อสู้กับภัยพิบัติได้อย่างเข้มแข็งแล้วเนี่ย เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคือเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีการไม่ตื่นตูมนะคะทุกคนรู้สึกว่าจะมีสติค่อนข้างมากนะคะแล้วก็จัดการกับการวุ่นวายในช่วงของภัยพิบัติเนี่ย ได้อย่างมีสติมากๆเลยนะคะแล้วก็จัดการอย่างเป็นระบบ แล้วการรับมือกับข่าวปลอมล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะญี่ปุ่นก็มีการรับมือกับข่าวปลอมโดยมีการป้องกันอย่างดีเช่นกันนะคะ โดยรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ย ได้มีการดำเนินการอย่างจริงจังเลยแล้วก็ให้ความสำคัญกับการให้ข้อมูลที่ทันด่วน นะคะอันนี้ก็เป็นหลักการสำคัญเลยนะคะ นอกจากทันด่วนแล้วก็ยังต้องเพียงพอด้วยซึ่งสิ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นต้องให้กับประชาชนคนนี้ก็คือความรู้ในการวางแผนก่อนและหลังเกิดภัยพิบัตินะคะกระบวนการและขั้นตอนในการรับมือ ซึ่งอันนี้ค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน การขาดข้อมูลที่ถูกต้องหรือล่าช้าเนี่ยจะทำให้เกิดความกังวล วิตกกังวลแล้วก็ตื่นตูมรู้สึกไม่มั่นคงนะคะก็จะทำให้ตกเป็นเหยื่อของข่าวลือและข่าวลวงได้ง่ายนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีการซักซ้อมรับมือภัยพิบัติเนี่ยอย่างสม่ำเสมอในทุกที่เลยนะคะเช่นโรงเรียนสถานที่ทำงานหรือแม้แต่ในชุมชนนะคะ แล้วสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือญี่ปุ่นยังได้มีการพัฒนาระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวล่วงหน้าที่เขาบอกว่าระบบของเขาเนี่ยล้ำสมัยที่สุดในโลกเลยนะคะเพราะว่าสามารถตรวจจับที่มาแล้วก็ขนาดของแผ่นดินไหวโดยประมาณเนี่ยแล้วก็สามารถส่งการแจ้งเตือนสาธารณะนะคะผ่านทางทั้งทีวีวิทยุอีเมลโทรศัพท์มือถือซึ่งการส่งข่าวของเขาเนี่ยรวดเร็วมากเมื่อเกิดแผ่นดินไหวใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะคะสัญญาณเตือนเหล่านี้ก็ส่งไปยังสื่อต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะก็เห็นได้ว่าทันเวลามากๆเลยนอกจากจะส่งสัญญาณไปให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณที่มีภัยพิบัติได้รับทราบข่าวและเตรียมตัวแล้วนั้นเนี่ยเขาก็ยังส่งสัญญาณนะสัญญาณก็สามารถที่จะส่งไปเพื่อปิดคอมพิวเตอร์ได้โดยอัตโนมัติด้วยนะคะหรือว่าสามารถที่จะหยุดลิฟต์ชั้นที่ใกล้ที่สุดเพื่อให้คนอพยพออกมาจะได้ไม่เกิดอันตรายตามหลังมานะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะหยุดสายการผลิตของโรงงานเพื่อป้องกันอันตรายจากอาจจะมีไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าช็อตได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเตรียมป้องกันที่ดีมากๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการแจ้งเตือนภัยพิบัติผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ย ก็เป็นอะไรที่มีความทันสมัยนะคะเพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ย เราทุกคนก็มีมือถือเป็นอุปกรณ์ข้างกายนะคะไปไหนไปกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแจ้งเตือนภัยพิบัติผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ถือว่าเข้าถึงกับผู้คนเนี่ยได้มากที่สุดนะคะซึ่งการแจ้งเตือน ภัยพิบัติเนี่ย ก็ได้รับความร่วมมือจากค่ายมือถือทุกค่ายในญี่ปุ่นนะคะอย่างเช่น NTT Docomo AU SoftBank นะคะซึ่ง ทุกค่ายเลยนะคะในญี่ปุ่นเนี่ยก็ให้ความร่วมมือแล้วก็มีการเชื่อมโยงระบบนะคะการแจ้งเตือนเนี่ยก็จะแจ้งไปในทุกๆเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่สึนามิหรือว่าเป็นคำเตือน ในกรณีที่สภาพอากาศเนี่ยมันผิดปกตินะคะอย่างเช่นฝนตกหนักมีคลื่นพายุหรือหิมะตกหนักพายุหิมะอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะนอกจากมีคำเตือนแล้วเนี่ยก็ยังมีข้อมูลที่จำเป็นเพื่อการปฏิบัติตัวด้วยอย่างเช่นถ้าเกิดภัยพิบัติรูปแบบนี้เนี่ยควรจะปฏิบัติตัวยังไงและสถานที่ที่ปลอดภัยถ้าจะอพยพไปเนี่ยควรไปที่ไหน หรือสถานที่ไหนสามารถที่จะอพยพไปพักพิงชั่วคราวได้นะคะข้อมูลเหล่านี้มีส่งต่อให้ประชาชนเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็รวดเร็วด้วย นอกจากภาครัฐของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยภาคเอกชนอย่างหนังสือพิมพ์ระดับภูมิภาคนะคะ เขาก็ให้ความสำคัญด้วยค่ะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะซึ่งหนังสือพิมพ์อย่างอิวาเตะนิปโปนะคะก็ยังได้พัฒนาแอปพลิเคชันภายใต้ชื่อว่าอิวาพรนะคะด้วยการระดมทุนนะคะจากภาคส่วนต่างๆเพื่อช่วยผู้สูงอายุในอิวาเตะอิวาเตะก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ใหญ่อันดับ2ของญี่ปุ่นนะคะให้ได้เข้าถึงข้อมูลภัยพิบัติหรือว่าอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีข้อมูลแผนการอพยพแล้วก็ข้อมูลสถานที่พักพิงทั้งในช่วงน้ำท่วมพายุแผ่นดินไหวนะคะและรวมถึงสภาพอากาศเลวร้ายอื่นๆด้วยนอกจากนี้ยังมีบริการการช่วยชีวิตและยังมีบริการที่เฉพาะสำหรับผู้สูงอายุด้วยก็คือแอปพลิเคชันนี้นะคะสามารถที่จะแจ้งเตือนสมาชิกในครอบครัวหากว่าญาติที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้ใช้โทรศัพท์เกิน 24 ชั่วโมงนะคะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่าย แล้วก็สามารถส่งข้อมูลสำคัญไปยังผู้ที่มีความเสี่ยงอย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำค่ะ ในสภาวะที่เกิดภัยพิบัตินะคะความรู้สึกกังวลแล้วก็ไม่มั่นคงเนี่ยก็จะทำให้ผู้สูงอายุที่มีภาวะเปราะบางอยู่แล้วนะคะเสี่ยงทั้งผลกระทบจากภัยพิบัติ แล้วก็ข่าวปลอมต่างๆนะคะ แล้วก็จากประสบการณ์ของญี่ปุ่นที่ได้เล่ามาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าในสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยการให้ข้อมูลที่รวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงเพียงพอนะคะก็จะช่วยลดความวิตกกังวล แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ประสบภัยนะคะแล้วก็รวมทั้งประชาชนที่ได้รับข่าวสารเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันต่อข่าวปลอมต่างๆในช่วงที่เกิดภัยธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยก็อาจจะมีบางส่วนบางหน่วยงานนะคะเท่าที่เราเห็นกันอยู่ณตอนนี้นะคะก็จะมีการออกมาให้ข้อมูลข่าวสารนะคะแต่ว่าในเรื่องข่าวปลอมเนี่ยก็ยังมีการส่งต่อกันนะคะค่อนข้างที่จะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการรับข่าวนะคะซึ่งทางกลุ่มวิจัยของสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียนะคะก็มีการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะคะแล้วก็มีวิธีการนะคะว่าเวลาที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารเราต้องมีการพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะซึ่งเราก็จะมีคาถารู้เท่าทันสื่ออยู่นะคะซึ่งก็มี4คำง่ายๆนะคะหยุดคิดถามทำนะคะ หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะทั้งเรื่องข้อมูลข่าวสารของการรู้เท่าทันสื่อในผู้สูงอายุหรือทำอย่างไร ให้ไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวลือข่าวลวงข่าวปลอมนะคะท่านก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของศูนย์วิชาการ ด้านการรู้เท่าทันสื่อของผู้สูงอายุนะคะหรือเรามีชื่อย่อๆเรียกสั้นๆว่า ISEM นะคะท่านสามารถค้นหาได้ทางเว็บเพจของสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะที่ร่วมรับฟังและอยู่ด้วยกันจนถึงช่วงท้ายนี้กลับมาพบกับรายการตามตะวันในช่วงมหิดลนัมเบอร์วันได้ใหม่ ในทุกวันพุธ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะขอบคุณค่ะ